ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับช่องของเล็กเกษตรหลังบ้านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับของจักรยานไฟฟ้านะครับ เพราะว่าตอนแรกเราซื้อมานะครับ แบตมันก็ยังดีอยู่ใช่ไหมครับ ทีนี้พอหลังจากใช้ไปปี 2 ปีนะครับ สังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับ มันจะเสื่อมนะครับ หรือว่าไฟของเราเนี่ยมันจะจ่ายน้อยลงนะครับ สาเหตุมาจากอะไรนะครับ แล้วก็วิธีแก้ไขนะครับทำยังไงนะครับ ผมมานะครับ ตามดูเลยครับผม ครั้งแรกนะครับเนี่ยให้เรานะครับ ถอดน็อตนะครับน็อตเนี่ยเพราะแบตจะอยู่ใต้ฝาที่เราเหยียบนี่นะครับ แล้วก็ขันน็อตออกมานะครับ4ตัวนะครับ ขันออกเสร็จแล้วครับ แล้วก็ ยกออกมานะครับ มันก็จะเจอนะครับแบตเตอรี่4ลูกนะครับ4ลูกนี้ก็ แรงดันของไฟนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ50โวลต์นะครับเนี่ย50โวลต์24แอมป์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เรามาแกะนะครับ เราจะมาเติมน้ำกลั่นนะครับ หรือว่าน้ำกรดนะครับ เนี่ยสาเหตุที่แบตเตอรี่ของเรานะครับ มันชาร์จไม่ค่อยเข้า หรือว่าแบตมันเสื่อมนะครับ หรือว่าเก็บไฟไม่อยู่นะครับ สาเหตุหลักๆมาจาก แบตเตอรี่ของเรานะครับ น้ำกรดมันแห้งนะครับ พอน้ำกรดมันแห้งปั๊บทีนี้ การจ่ายกระแสไฟนะครับ การชาร์จ มันก็จะมีประสิทธิภาพน้อยลงนะครับ หรือว่ามันชาร์จไม่ค่อยเข้า หรือเก็บไฟไม่อยู่นะครับนี่ครับผมจะพาทำนะครับ แรกแล้วก็แกะฝานะครับเนี่ยแกะฝาออกมาเลย นี่นะครับ แกะฝาออกมา นี่นะครับมีฝานะครับ แกะออกมาทุกอันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเจอนะครับ6รูนะครับเนี่ย ทุกอันนะครับแบตจะมีอยู่6รูนะครับ ให้เราเติมน้ำกรดนะครับ ลงไปนะครับนี่นะครับ ครั้งแรกนะครับที่จะฟื้นฟูนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เติมนะครับ น้ำกรดนะครับ อย่าเพิ่งเติมน้ำกลั่นนะครับ เพราะว่าน้ำกลั่นเนี่ยค่ามันน้อยกว่าน้ำกรดนะครับ น้ำกรดนะครับ ค่ามันเยอะกว่า แล้วมันก็จะฟื้นฟูแบตเตอรี่ของเราได้ดีกว่านะครับนะครับ แล้วก็มาเอาจุกแบตเตอรี่ออกนะครับเนี่ยเขี่ยออกมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเขี่ยออกมาอย่างนี้เลย เอาจุกออก นะครับ เอาออกทุกอันเลยนะครับ จุกอะ เพื่อเราจะเติมน้ำกรดลงไปนะครับ ทำง่ายๆครับ ทุกอย่างเราต้องลองทำครับ เราจะยืดเวลาการ ซื้อแบตเตอรี่ของเราได้ไปอีก4 เดือนถึง6 เดือนนะครับ นี่นะครับ บางคนก็ยังไม่รู้นะครับว่า พอเวลาแบต มันเสื่อมปั๊บเนี่ยหรือว่ามันเก็บไฟไม่อยู่เนี่ยไม่รู้สาเหตุนะครับก็จะ เอาทิ้งเลยนะครับแล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนใหม่ แบบนั้นก็ได้ครับแต่มันจะ ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ครับ อย่างนี้นะครับเสร็จปั๊บใช่ไหมครับให้เราก็ นี่ครับน้ำกรดนะครับเนี่ยน้ำกรดอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับขอให้เป็นน้ำกรดครับ นี่นะครับ บีบใส่ภาชนะครับ แล้วก็นี่ครับ สลิงครับเนี่ยครับสลิงดูดยานี่ครับ นะครับดูใส่เลย นี่ครับใส่ทุกรูเลยครับ เพราะว่าน้ำกรดเรามันแห้งครับมันเก็บไฟไม่อยู่ นะครับเราก็เติมไปทุกรูเลย นี่นะครับง่ายๆครับ เติมไปครับอย่าให้เต็มมากนะครับ เอาเติมแค่พอดีพอดีนะครับ ถ้าเราเติมมากนะครับพอเราชาร์จนะครับไฟมันเต็มครับมันจะเดือดนะครับน้ำกรด มันก็จะพุ่งออกมานะครับ ให้เราเติมพอดีพอดีครับ นี่ครับเติมไปเลยครับทุกรู นี่นะครับ ทำง่ายๆครับเนี่ย นี่ครับ ถ้าเราเติมทุกอันให้เต็มนะครับ ทีนี้ เราก็ จะต้องมาปิดจุกก่อนนะครับ ปิดจุก ทุกอัน นะครับ ปิดจุกทุกอันนะครับ ปิดทุกอันเลย เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา เสร็จแล้วก็นำไปชาร์จนะครับนำไปชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งใช้งานนะครับ ก็เอาไปชาร์จให้มันเต็มให้ไฟมันเต็มก่อน ทีนี้เราก็ค่อยมาใช้งานทีหลังนะครับ นี่แหละครับก็จะสามารถทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยครับ ยืดเวลาได้ไปอีก 4 เดือนถึง 6 เดือนนะครับนะ พอหลังจากนั้นแล้วเราค่อยถึงเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือการดูแลการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนงบน้อยหรือว่าคนยังไม่ค่อยมีตังค์เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถแก้ไขแบบนี้ไปก่อนได้นะครับผม นะครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับ หรือว่าถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ กดถูกใจได้นะครับ กดแชร์แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆรอบข้างได้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับ ในช่องของเล็กเกษตรหลังบ้านนะครับ ก็สามารถนะครับติดตามช่องของเล็กเกษตรหลังบ้านได้นะครับ ผมสำหรับโอกาสวันนี้นะครับ ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้วันหน้าคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาแบ่งปันความรู้ใหม่นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ